ผักเก็บมามีครับพี่น้อง
นิ่งดิ
เอาสิมากินข้าวกันได้บัดนี้
นิ่ง เลย
อันนี้ลาบ ลาบเตี้ยกุ้งขาว ลาบคือปลาตองครับคนๆ นี่ปลาแดกปลานิ่นครับ เอามาถอดโอ้ น้ำลายไหลเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวหอนๆเนาะ ผักกับครับพี่น้อง นี่แหละหน้าตาอาหารแนวนี้แหละครับ อาหารเช้าครับพี่น้องมาได้มาได้
โคตรหนักเลย
อืมจะแซ่บจะแซ่บ